สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีบาสทั้งหมด 8 คู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ มุ่งหน้าสู่แสน sub กดไลค์หน่อยนะคะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
เริ่มกันที่คู่แรกกันเลยค่ะ Portland Trail Blazers ออกไปเยือน Chicago Bulls
ในเกมวันนี้นะครับสำหรับ Portland Trail Blazers พวกเขาจะไม่มี Derrick Jones Jr. ครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า แต่พวกเขาจะได้โรเบิร์ตโคฟิงตันครับกลับมาจาก Concussion Protocol ครับพลาดการลงสนามไปทั้งหมด 2 เกม ตอนนี้โรเบิร์ตโควิงตันกลับมาช่วยเกมรับให้กับทีมได้แล้วครับ เกมวันนี้ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ของทั้งคู่นะครับย้อนกลับไปในเกมแรกเนี่ย Portland Trail Blazers เนี่ยโดนปล้นในบ้านเลยนะครับทั้งที่นำมากว่า 20 แต้ม สุดท้ายโดนชิคาโกบูลเอาชนะไปได้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยพวกเขาต้องรัดกุมมากขึ้นครับนำโดยเดเมียนเลเลอร์ดคนเดิมครับและวันนี้ครับในช่วง quarter แรกเนี่ยมีทั้งเรื่องดีๆ และก็สิ่งที่มันแย่ๆของ Portland Trail Blazers นะครับเรื่องที่ดีของ Portland Trail Blazers วันนี้คือเดเมียนเลเลอร์ดเนี่ยมีฟอร์มที่ค่อนข้างร้อนแรงครับไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปทำแต้มการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปโจมตีห่วงต่างๆเนี่ยวันนี้เฉพาะ quarter แรกเนี่ยเดเมียนเลเลอร์ดกดไปถึง 13 แต้มนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เดเมียนเลเลอร์ดครับ อีกคนหนึ่งนั่นคือเอนเนสแคนเตอร์ครับ ทั้ง 2 คนเนี่ยมีเกมที่ค่อนข้างดีนะตั้งแต่เปิดเกมเลยเหมือนจะเป็นการเล่น pick and roll นะครับ การเก็บแต้มใต้แป้นต่างๆเนี่ยวันนี้เอนเนสแคนเตอร์ก็ทำได้ดี แต่เรื่องแย่ๆของ Portland Trail Blazers นั่นคือการเล่นเกมรับของพวกเขาครับ เกมรับของพวกเขาวันนี้เนี่ยป้องกันวงนอกของชิคาโกบูลส์ไม่ได้เลยครับ ไม่ดีเลยจริงๆ รวมไปถึงการ rebound ด้วย วันนี้พวกเขาเนี่ยมีแค่เอนเนสแคนเตอร์คนเดียวที่พยายามช่วย rebound ให้กับทีมได้ ดังนั้นก็เลยทำให้ Portland Trail Blazers นะครับตกเป็นรองชิคาโกบูลส์ก่อนในช่วง quarter แรกครับแต่ยังโชคดีนะครับที่มันไม่มากนะครับ ต้องขอบคุณฟอร์มอันร้อนแรงของเดเมียนเลเลอร์ดและก็เอนเนสแคนเตอร์ครับ พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 2 ครับ Portland Trail Blazers ทำได้ดีมากขึ้นครับ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับ พวกเขาปรับเกมรับเป็นโซนครับทำให้บูลส์เนี่ยพลาดค่อนข้างเยอะ จังหวะที่ควรจะทำได้บูลส์ก็พลาดไป มันก็เลยทำให้ Portland Trail Blazers เนี่ยกลับขึ้นมานำได้ครับ และประกอบกับแกรี่เทรนต์จูเนียร์ครับในช่วง quarter ที่2เนี่ยเขาเริ่มมีการทำแต้มที่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มการยิงระยะกลาง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยิง 3 คะแนนของแกรี่เทรนต์จูเนียร์วันนี้ก็ถือว่าช่วยงานได้เยอะจริงๆครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังครับในช่วง quarter ที่3เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ Portland Trail Blazers เนี่ยทำได้ดีมากๆครับโดยเฉพาะเดเมียนเลเลอร์ดครับ combination ของเขากับเอนเนสแคนเตอร์นี้ยังคงทำได้ดีมากๆครับเดเมียนเลเลอร์ดนี่เก็บวงนอกเอนเนสแคนเตอร์นี่คอยเก็บขวาใต้แป้นอย่างดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นการ rebound เกมบุก ถือว่าในช่วง quarter ที่3เนี่ยทั้ง 2 คนนี้ช่วยงานให้กับทีม Portland Trail Blazers ได้เป็นอย่างดีครับเลยทำให้บางช่วงของพวกเขาเนี่ยนำห่างถึง 19 แต้มนะครับเดเมียนลิลเลอร์ดในช่วง quarter ที่3เนี่ยกดไปถึง 15 แต้มยอดเยี่ยมจริงๆครับแต่ในเกมวันนี้ครับชิคาโกบูลส์ไม่ยอมง่ายๆครับอย่างที่บอกว่าการยิง 3 คะแนนของพวกเขาวันนี้ทำได้ดีจริงๆนำโดยลารีมัคคาเนนกับแซคลาวีนเนี่ยครับทั้ง 2 คนเนี่ยครับช่วยกันค่อยๆไล่แต้มตามมาเรื่อยๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เดเมียนลิลเลอร์ดเนี่ยออกไปนั่งพักครับตัวสำรองของพวกเขาเนี่ยช่วยงานตัวจริงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับ Portland Trail Blazers ในวันนี้เกมบุกของ Portland Trail Blazers นี่ก็ช็อตไปได้ดื้อครับและสุดท้ายก็โดนชิคาโกบูลส์แซงขึ้นมานำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โดนแซคลาวีนครับยิงลูก 3 คะแนนทีเด็ดครับทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นนำไป 5 แต้มนะครับ120 ต่อ 115 ตอนนั้นนี่แฟนๆ Portland Trail Blazers นี่ก็แย่แล้ว สุดท้ายมาเหลือช่วง 11.5 วินาทีนะครับ ทีมชิคาโกบูลส์ยังคงนำนะครับ 122 ต่อ 117 ทันใดนั้นไม่นานเท่านั้นเองครับ เดเมียนลิลเลอร์ดกด 3 คะแนนไปทำให้ทีมตามแค่ 2 แต้มเท่านั้นนะครับ ในจังหวะที่บูลส์เนี่ยส่งเข้ามาให้กับแซคลาวีนครับ
อือฮึ
ผู้เล่นของ Portland Trail Blazers นี่ก็ลุมสกัดเลยครับ เป็นเกมรับที่เรียกว่า trap Gary Trent Jr. ครับได้ jump ball และสุดท้ายบอลมันก็คลุกคลิกไปคลุกคลิกมาปัดมาเข้ามือใส่เดเมียนลิลเลอร์ดครับเข้ามือใครไม่เข้ามาเข้ามือเดเมียนลิลเลอร์ดและสุดท้ายมันก็เป็น Dame Time สิครับเขายิง
อา ก็โดนสิ คะ
3 คะแนนแบบลูกยากๆเลยนะครับจับปุ๊บเนี่ยยิงมี fade ด้วยโอ้โหลงกลางห่วงเป๊ะเลยครับพร้อมกับไฟแดงแล้วก็เสียงออดดังเป็น
ค่ะ ลงได้ยังไงไม่รู้อะเออ ยอดจริงๆ
buzzer beater winning shot อีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึ
นี่คือผลงานอันยอดเยี่ยมของเดเมียนลิลเลอร์ดอีกครั้งหนึ่งเขาพาให้ทีมกลับมาชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับเดเมียนลิลเลอร์ดครับ44
ค่ะ
แต้ม 5 rebound 9 assist field goal 57.7% 3 คะแนนวันนี้กดไป 8 ลูกนะครับยิง 17 เข้า 8 47.1%โหดมากๆเอเนสแคนเตอร์ครับวันนี้
อืม
22 แต้ม 11 rebound ครับ field goal 69.2%เป็น double double นะครับวันนี้ทำได้ดีจริงๆ ในจังหวะที่เดเมียนลิลเลอร์ดเนี่ยนะครับจัดลูกยิงติดไฟแดงหรือว่า buzzer beater winning shot เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่นักกีฬานะครับที่ช็อกแม้กระทั่งผู้บรรยายในสนามเนี่ยครับทีมของชิคาโกบูลส์ถ้าเกิดเพื่อนๆดู
ค่ะ
feed ของชิคาโกบูลส์นะครับแม้แต่ผู้บรรยายเนี่ยเขายังช็อกเงียบไปนิดนึงเลยเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยคือแบบงงจริงๆครับคือช็อกมากๆเพราะว่ามันไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับทีมเนี่ยนำอยู่นะครับชิคาโกบูลส์นำอยู่
ไม่ฝันนะ ใช่ค่ะ
5 แต้มภายในเวลา 11.5 วินาที แต่สุดท้ายแพ้ไม่น่าเชื่อจริงๆ ลูกยิงที่มันแบบบีบหัวใจ ลูกยิงที่มันแบบมีผลกับใจเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรให้กับการยิงของเดเมียนลิลเลอร์เลยครับเขาสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เขาสร้างความสุขให้กับแฟนๆทีม
อืม อืม
Portland Trail Blazers จริงๆครับเกมถัดไปของพวกเขานะครับจะขยับไปอีกเมืองหนึ่งครับใกล้ๆกันครับไม่เกิน
ค่ะ
2 ชั่วโมงนั่นคือ Milwaukee Bucks ครับวันอังคาร 8 โมงเช้าครับมาติดตามชมกันว่าเขาจะสู้กับพญากวางไหวไหมมารอชมกันครับ
อืม ในฝั่งของชิคาโกบูลส์หลังจากที่พวกเขาเนี่ยไปปล้นชัยชนะมาได้จากบ้านของ Portland Trail Blazers เกมวันนี้เขาก็ต้องการเก็บชัยชนะอีกครั้งในบ้านของตัวเอง เปิดเกมมาค่ะ พวกเขาก็ทำได้ดีนะคะ โดยเฉพาะการยิงวงนอกโดยตัวหลักทั้ง 3 คน อย่างแซค ลาวีนค่ะโคบี้ไวท์แล้วก็ลาวลี่มาร์คคาเนนวันนี้ช่วยกันเก็บวงนอกได้ดีจริงๆทำให้เกมของบูลส์เนี่ยไหลลื่นแต่แล้วเนี่ยในช่วง quarter ที่2เนี่ยพวกเขาก็ไปพลาดนะคะโดนเกมรับของ Portland Trail Blazers กดดันทำให้เล่นยากแต่ชิคาโกบูลส์ก็มีความใจสู้นะคะสู้ไม่ยอมแพ้จริงๆในช่วงครึ่งหลังทั้งทีมเนี่ยช่วยกันกด
ใช่
3 คะแนนลงไปถึง 21 ลูก จากที่ตามอยู่กว่า 19 คะแนนเนี่ยทำให้กลับขึ้นมานำค่ะ โดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนนะคะในช่วงท้ายเกมของแซค ลาวีนที่ทำให้ทีมชิคาโกบูลส์ขึ้นนำกว่า 5 แต้มแต่แล้วโอ้โห เสียดายจริงๆค่ะ ไปเจอลูกยิงเฉพาะตัวจริงๆเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเดเมียน ลิลลาร์ดค่ะเจอเดมไทม์เข้าไปก็ไม่ไหวจริงๆ
ยอม
เล่นเอาแฟนๆของชิคาโกบูลส์เลยค่ะ ที่กำลังดูเกมอยู่เนี่ย เพื่อนนักกีฬาด้วยกันแล้วก็ทุกคนในสนามช็อกไปตามๆกันไม่น่าแพ้จริงๆเกมนี้เสียดายค่ะ ผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ลาวลี่มาร์คเนน 31 แต้ม 6 rebound field goal 66.7% 3 คะแนน 11 เข้า 6 ค่ะ ถือเป็น 54.5% แซค ลาวีน 26 แต้ม 7 rebound 4 assist field goal 75%ทีนี้ค่ะ ตูนอยากให้ดูภาพนี้ค่ะ ในช่วงท้ายเกมนะคะชิคาโกบูลส์เนี่ยนำพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์สอยู่ถึง 122-117 พวกเขามีโอกาสคว้าชัยชนะได้มากถึง 96.7%แต่ก็พลาดไป นี่เป็นการพ่ายแพ้ 3 เกมติดต่อกันแล้วนะคะ ในบ้านเนี่ยชนะแค่ 2 เกมแพ้ถึง 6 เกม และนี่ก็คือตัวอย่างของคำว่าปิดเกมไม่ได้ค่ะ
ใช่
ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยมีโอกาสชนะมากถึง 96.7%ทั้งๆที่นำอยู่กว่า 5 คะแนนนะคะในช่วง 11.5 วินาทีสุดท้าย แต่ก็ทำไม่ได้ จบเกมค่ะ โค้ชของทีมค่ะ อย่างบิลลี่โดโนวานนะคะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คืออีกหนึ่งบทเรียนของพวกเขาค่ะ ก็แพ้ไปแบบเซ็งๆนะคะ และสำหรับเกมหน้าค่ะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวยอร์กนิกส์ 8 โมงวันอังคาร เรามาปิดท้ายกับศึกในตำนานค่ะ LA Lakers เดินทางไปเยือน Boston Celtics
สำหรับ LA Lakers และก็ Boston Celtics นะครับถือว่าเป็นที่สุดของวงการบาส
ค่ะ
NBA จริงๆครับพอพูดถึงการคว้าแชมป์เนี่ยทั้ง 2 ทีมก็คือทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดของวงการนะครับนั่นก็คือทีมละ 17 ครั้งไม่เคยมีทีมไหนครับจะได้มากเท่านี้มาก่อน พอพูดถึงการคว้าชัยชนะครับ LA Lakers เนี่ยถือว่าเป็นที่ 2 ตลอดกาลของ NBA นะครับ 59.6% Boston Celtics เนี่ยอันดับ 3 59.1% ทีมอันดับ 1 ยังคงเป็น San Antonio Spurs ครับ
ค่ะ
61.8% ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยรักษามาตรฐานในการเล่นได้ดีจริงๆครับสำหรับ Spurs อันนี้ต้องยอมรับเลย แต่พอพูดถึงการเข้าสู่ NBA Playoff NBA Finals เนี่ยไม่เคยมีทีมไหนได้มากเท่า 2 ทีมนี้ครับ LA Lakers เป็นอันดับ 1 Boston Celtics ก็คืออันดับ 2 รวมไปถึงผู้เล่นในทีมนะครับที่คว้า MVP เนี่ยทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็สูสีพอกันเรียกว่าไล่บี้กันมาโดยตลอด ทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะเจอกันปีละ 2 ครั้งเท่านั้นนั่นคือเหย้ากับเยือนบ้านใครบ้านมันครับจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนั่นคือทั้ง 2 ทีมต้องฝ่าเข้าไปสู่ NBA Finals ให้ได้แล้วจะมีโอกาสเจอกันอีกครั้งหนึ่งดังนั้นครับไม่ว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยจะเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คือความคลาสสิกครับย้อนกลับไปตั้งแต่แมจิกจอห์นสันกับแลร์รี่เบิร์ดหรือจะเป็นอย่างโคบี้ไบรอันเจอกับ Big Three ที่มีทั้งพอลเพียสเรย์ อัลเลนและก็เควินการ์เน็ตเนี่ยแหละครับตลอดกาลนี่คือคลาสสิกมาโดยตลอด
ค่ะ
และในเกมวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นการเปิดศักราชใหม่ปี 2021 ครับในยุคโควิด -19 เนี่ยครับถ่ายทอดสดผ่าน ABC ทั่วประเทศของบ้านเขาครับเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดในเกมวันนี้ครับบ้านเขาคือคืนวันเสาร์นะครับ Saturday Night Prime Time ครับวันนี้นี่สุดยอดจริงๆ Boston Celtics เนี่ยนำทีมโดย 2J ครับนั่นคือเจเรนบราวน์กับเจสันเททัม เจสันเททัมเนี่ยครับเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 3 นะครับที่เขาเพิ่งกลับมาจากโควิด -19 โปรโตคอลครับมีผลตรวจเป็นบวก ถ้าเกิดไม่นับเกมที่ทีมเนี่ยต้องเลื่อนการแข่งขันเนี่ยเขาขาดการลงสนามไปทั้งหมด 5 เกมนะครับเลื่อนอีก 3 และพอเริ่มเกมมาวันนี้ครับไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับ
จริงค่ะ
ตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยเกมมันอึดอัดมันสนุกมันเป็นเกมที่แต้มต่ำแต่ว่ามันสู้กันสนุกจริงๆนะครับนำโดยเจสันเททัมเนี่ยครับ วันนี้แสดงเห็นถึงผลงานอันยอดเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางนะครับ การข้ามเข้าไปทำแต้ม การสร้างจังหวะยิง 3 คะแนนเนี่ย step back ยิง 3 คะแนนของเขาเนี่ยวันนี้ทำได้ดีจริงๆ แต่ประเด็นใน quarter ที่1เนี่ยมีอยู่นิดนึงครับนั่นคือเจเรนบราวน์เนี่ยเขามีโอกาสในการเล่นเกมบุกค่อนข้างน้อยอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับค่อยๆ ปรับต่อไป แต่ที่ประหลาดใจก็คือแดเนียลไทส์ครับวันนี้เนี่ยช่วง quarter แรกเนี่ยช่วยกันทำแต้มกับเจสันเททัมได้อย่างไม่น่าเชื่อโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนครับมันก็เลยทำให้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างสนุกมากๆ หลังจากที่ผลัดกันนำผลัดกันตามกว่า 5 ครั้งนะครับเสมอกันอีก 4 ครั้งในช่วง quarter แรก พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ 2 ครับโอ้โหความเป็นรองของ Boston Celtics เนี่ยเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะในส่วนของทัพสำรอง พวกเขาเป็นรองทัพสำรองของ LA Lakers ครับ16-2 แต้มนะครับมันห่างกันเยอะจริงๆครับแต่ยังดีนะครับที่เจเรนบราวน์เนี่ยค่อยๆเดินเครื่องขึ้นมาครับเดินเครื่องขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้ม การสร้างจังหวะยิงระยะกลางของตัวเอง เขาทำได้ดีต่อเนื่องจริงนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยสำหรับเจเรนบราวน์แม้ว่าในช่วง quarter ที่2เนี่ยครับเซลติกส์เนี่ยจะตกเป็นรอง LA Lakers บางช่วงนะครับ10 แต้มละแต่ก็ไม่เป็นไรครับพวกเขายังสู้ และพอจบครึ่งแรกเนี่ยตามอยู่แค่ 3 แต้มเท่านั้นไม่เป็นไรสนุกสูสีตลอดต่อเนื่องกันไปเลยครับแต่พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่3นะครับเป็นช่วงของ Boston Celtics บ้างพวกเขาเนี่ยทำได้ดีกว่าในการเก็บแต้มใต้แป้นและก็เกมสวนกลับ แต่ปัญหายังคงเป็นเหมือนเดิมครับนั่นคือทัพสำรอง จะมีก็แต่โรเบิร์ตวิลเลียมครับที่พอช่วยเก็บแต้มใต้แป้นอยู่บ้าง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วง quarter ที่3เนี่ย Boston Celtics เนี่ยสามารถกลับขึ้นมานำ LA Lakers ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ แม้ว่าผลงานเกมบุกของเคมบ้าวอลเกอร์และก็มาคัส สมาร์ทเนี่ยจะไม่ได้เรื่องก็ตาม โดยเฉพาะเคมบ้าวอลเกอร์ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเห็นเคลลี่อูเบรจูเนียร์ของ Warrior นะครับยิง 11 เข้าแค่ 1% field goal นี่ไม่ถึง 10%นะครับ 9%กว่าๆวันนี้เคมบ้าวอลเกอร์แย่กว่าอีกครับยิง 12 เข้าแค่ 1 8%กว่าๆเท่านั้นครับดังนั้นวันนี้ต้องไว้อาลัยให้กับเคมบ้าวอลเกอร์ 3 วินาทีครับ โอเคครับใครที่ไม่ถึง 10 ใครที่ไม่ถึง
ไม่หายใจเลยค่ะ
10%นี่เราต้องไว้อาลัยให้กันแบบนี้เลยครับ แต่เกมของ Boston Celtics ครับมาชะงักครับในช่วง quarter ที่ 4 หลังจากที่มาคัส สมาร์ทเนี่ยมีอาการเจ็บที่น่องซ้ายนะครับเขาไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้นะครับในเกมที่เหลืออยู่ หลังจากนั้นเนี่ย LA Lakers ค่อยๆ กระทุ้งกระทุ้งขึ้นมาเรื่อยๆครับจากที่ตามอยู่กลายมาพลิกนำ Boston Celtics เฉยเลยครับแล้วทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็แลกหมัดกันอย่างต่อเนื่องสูสีกันมาตลอดเลยครับแล้วก็มาถึงช่วง play สำคัญครับ 39 วินาทีสุดท้ายเนี่ย
อืม
เลบรอนเจมส์เนี่ยมีการ turnover สำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเป็นเจสันเททัมที่ทำแต้มไล่มาเหลือ 1 คะแนนได้ และหลังจากที่ LA Lakers เนี่ยขอเวลานอกเขาก็มาเปิดเกมบุกให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยเป็นคนครองบอลนะครับแอนโทนีเดวิสพยายามจะทำแต้มครับ แต่สุดท้ายบอลหลุดมือเคมบ้าวอลเกอร์ได้ไปครับ เขามีโอกาสจะเป็นฮีโร่ของเกมนะครับ มีโอกาสยิง winning shot แต่สุดท้ายก็พลาดไปแดเนียลไทส์ก็พยายาม follow แต่มันก็ไม่ลงครับ หมดเวลาไปพร้อมกับความเจ็บปวดของ Boston Celtics อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห วันนี้สนุกมาก ๆ ผลงานของทีมในวันนี้เนี่ยนะครับ เจสันเททัม 30 แต้ม 9 rebound 3 assist ครับ field goal 66.7%ทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนน เจเรนบราวน์ครับวันนี้ 28 แต้ม 1 rebound 3 assist field goal 68.4% ครับการพ่ายแพ้วันนี้ของพวกเขานะครับเป็นการพ่ายแพ้แบบเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับและในช่วง 7 เกมหลังสุดนี้ก็แพ้ไปถึง 5 เกม ถือว่าผลงานในช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ที่น่าชื่นชมก็ยังคงเป็นผลงานของ 2J เนี่ยครับเจสันเททัมกับเจเรนบราวน์เจสันเททัมเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยลุ้นแค่ว่าจะติดตัวสำรองออลสตาร์หรือเปล่าที่เขาพลาดตัวจริงไปเนี่ยเพราะว่าในช่วงฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องโควิด -19 เนี่ยแหละครับเล่นงานก็เลยพลาดการลงสนามค่อนข้างเยอะแต่ในผลงานส่วนตัวเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนับวันนับวันจะเก่งมากขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนต่างๆลูกยากๆเนี่ยทำได้หมดที่เหลือก็คือแค่พัฒนาแล้วก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับร่วมไปกับเจเรนบราวน์ในส่วนของเจเรนบราวน์เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยเนี่ยแทบจะไม่มีแฟนๆคนไหนเลยครับบ่นเขาเลยการเล่นของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมากมายจริงๆครับยังคงเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีลุ้นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมครับย้อนกลับไปเนี่ยครับในฤดูกาลที่ผ่านมาประมาณ 20 แต้มต่อเกมแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยพุ่งพรวดมาเป็น 27.1 แต้มต่อเกมนะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในการทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมให้กับ Boston Celtics นะครับตอนนี้เนี่ยเหนือกว่าเจสันเททัมด้วยแต่อย่างที่บอกครับว่าเจสันเททัมเนี่ยเขาพลาดการลงสนามค่อนข้างเยอะแต่ในเกมวันนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นเกมที่ใหญ่เจเรนบราวน์เนี่ยยังคงสามารถสร้างผลงานได้ดีในเกมแบบนี้เนี่ยแฟนๆทั่วประเทศของบ้านเขานะครับไม่ใช่แค่ทั่วโลกอย่างเดียวนี่คือเกมทั่วประเทศของบ้านเขาเนี่ยมันมีค่ามากๆครับเพราะว่าคนจะได้เห็นเลยว่าเจเรนบราวน์เนี่ยตอนนี้พัฒนามากนะแค่การเลี้ยงเนี่ยก็ดีขึ้นการพัฒนาในการข้ามเข้าไปทำแต้มครับวันนี้เนี่ยเราเห็นจังหวะที่ถ้าเปิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะวิ่งชนใส่เลบรอนเจมส์ไปแล้ววันนี้มีเอี้ยวหลบได้ฟาวล์ด้วยนะครับหลายๆจังหวะเนี่ยเขาทำได้ดีขึ้นการเคาะเปิดพื้นที่ในการยิงระยะกลางของตัวเองการยิง3คะแนนมุมข้างก็ยังคงทำได้ดีต่อเนื่องครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าเจเรนบราวน์เนี่ยเขาพยายามพัฒนาตัวเองจริงนะครับไม่ใช่แค่เกมรับอย่างเดียวตอนนี้เกมรุกก็ดีขึ้นมากในอนาคตถ้าเกิดพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยดีไม่ดีอาจจะเป็นได้อย่างคาวายเลเนอร์ดก็เป็นได้นะครับไม่แน่นะครับรอดูต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ในแอดมินส่วนตัวแอดมินนะครับกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าระหว่างอย่างเจเรนบราวน์อย่างเงี้ยไครีเออร์วิงหรือจะเป็นอย่างเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยใครจะขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงออลสตาร์ครับเพราะว่าอีกาอีกคนนึงเนี่ยขอยกให้กับแบรดลีย์บิลครับนี่บอกไว้ก่อนเลยที่เหลือยังมีเวลานะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำการโหวตเนี่ยยังมีเวลาอีกร่วม 2 อาทิตย์ครับเดี๋ยวเรารอดูผลงานนักกีฬาไปเรื่อยๆครับขวัญใจของเราจะเล่นยังไงใครจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยโหวตกันต่อครับในส่วนของมาคัส สมาร์ทครับวันนี้เนี่ยตามรายงานข่าวออกมาเนี่ยนะครับเขามีอาการตึงที่น่องนะครับบาดเจ็บที่น่องแต่เรายังไม่รู้รายละเอียดเชิงลึกนะครับเราต้องรอผลจากการ MRI ของทีมวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับก็ขอให้มาคัส สมาร์ทเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนะครับถ้าสมมุติว่ามันหนักจริงๆนี่คือเส้นเอ็นบริเวณน่องซ้ายเขาฉีกขึ้นมาเนี่ยอันนี้อาจจะต้องพักยาวจริงๆครับหลายอาทิตย์ก็ขออย่าให้เป็นอะไรมากมายครับจะได้กลับมาช่วย Boston Celtics เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของทีมพวกเขาเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับและถ้าเกิดได้รายละเอียดผลการตรวจจาก MRI มาแล้วเนี่ยครับจะรายงานให้ทุกคนฟังในช่วงห้องข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับปัญหาของ Boston Celtics ในวันนี้ชัดเจนมากๆครับนั่นคือทัพสำรองของพวกเขาย้อนกลับไปในตอนที่พวกเขาได้ตัวทริสเตนทอมสันเข้ามาเนี่ยตอนแรกๆก็นึกว่าจะดีนะครับเหมือนจะเป็นการช่วย rebound การปะทะวงในการ set screen ต่างๆเนี่ยแต่ไปๆมาๆสุดท้ายแล้วเนี่ยทริสเตนทอมสันดูเหมือนจะช้าไปครับตอนนี้เนี่ยเริ่มนั่งอยู่ในม้านั่งสำรองยาวขึ้นเรื่อยๆนานมากขึ้นเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็ยังคงเป็นแดเนียลไทส์อยู่ ที่ยังมีการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนน แล้วก็ช่วย pick and roll ให้กับทีมได้ดี ลงตัวกับทีมมากกว่าทริสเตนทอมสัน ดังนั้นเราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าก่อนเส้นตายการเทรดวันที่ 25 มีนาคมนี้เนี่ยทางเซลติกเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าพวกเขาไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยดูแล้วเขาเป็นทีมที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดจะพูดไปถึง NBA Finals แล้วก็คว้าแชมป์เนี่ยในชุดนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ไหวจริงๆครับเราต้องมาติดตามชมแล้วนะว่าทางผู้บริหารของพวกเขาเนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ดึงใครเข้ามาเสริมหรือว่าช่วยอะไรได้มากับ 2J นี้ได้หรือเปล่าสำหรับเกมหน้าครับพวกเขาจะบินข้ามไปฝั่งซานฟรานซิสโกเลยนะครับไปเจอกับ Golden State Warriors ครับวันพุธ 10 โมงครับห้ามพลาด
ในฝั่งของ LA Lakers เกมวันนี้พวกเขาได้ตัวแอนโทนีเดวิสกลับมาลงทำการแข่งขันในเกมใหญ่ถ่ายทอดสดทั่วประเทศแน่นอนค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ตูนรู้สึกเสียใจแทนแฟนๆ ที่ไม่สามารถเข้าไปรับชมเกมใหญ่ๆแบบนี้ได้ในสนาม
เสียดายเนาะ
ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีมากๆ เปิดเกมมาค่ะแน่นอน LA Lakers ได้เกมบุกอันยอดเยี่ยมของแอนโทนีเดวิส Boston Celtics เนี่ยไม่ว่าจะเอาใครมาประกบก็ mismatch ไปหมดเดวิสเนี่ยค่ะมีทักษะส่วนตัวในการเล่นเนี่ยที่ยอดเยี่ยมมากๆ
ครับ
ถ้าเอาผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่านะคะ อย่างเจเลนบราวน์หรือว่ามาคัสมาร์ทมาประกบเนี่ยเดวิสก็สามารถเคาะทำแต้มหรือว่าหมุนยิงใส่ได้อย่าง
สบาย
สบายๆ ครั้งแล้วครั้งเล่าหรือว่าจะเป็นผู้เล่นตัวใหญ่หน่อยค่ะ อย่างแดเนียลไทส์เนี่ยค่ะความเร็วเนี่ยสู้เดวิสไม่ได้จริงๆค่ะเดวิสสามารถข้ามเข้าไปเอาฟาวล์ค่ะ
ไม่ได้
หรือว่าเคาะหาพื้นที่ยิงนะคะ หรือว่าจะสร้างจังหวะทำแต้มเองก็ได้ไม่มีปัญหา ถ้าได้เข้าไปโพสต์วงในเนี่ยไม่ได้แต้มก็ได้ฟาวล์สร้างปัญหาให้กับบอสตันเซลติกส์ทั้งเกมจริงๆ
จริง
ทีนี้ค่ะหันมาดูพี่ใหญ่อย่างเลบรอนเจมส์บ้าง วันนี้นะคะ การยิงของเขาและการเล่นของเขาเนี่ยอาจจะดูต่ำกว่ามาตรฐานไปสักนิดนึง แต่การยิง 3 คะแนนของเขาตอนนี้เนี่ยดูแล้วเข้าที่มากๆเลยนะคะ กลายเป็นอาวุธสำคัญของตัวเขาเองในวัย 36 ปีเป็นที่เรียบร้อย ปัญหาของทีมค่ะ ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ คือการยิงวงนอก KCP วันนี้เนี่ยลงสนามมา 20 นาที ตูนรู้สึกว่าแบบถ้าตูนไม่เช็คในแอปเนี่ย
<laughs> เล่นหรือเปล่า
ลงสนามมาหรือเปล่าเล่นหรือเปล่าค่ะวันนี้นี่แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยจริงๆค่ะ
จริงครับ
และในส่วนของมาร์กกาซออีกคนนึงค่ะ ถ้าแฟนๆ LA Lakers เนี่ยที่ดูการแข่งขันในวันนี้จะรู้สึกเหมือนตูนเลยค่ะ รู้สึกว่าเคลื่อนที่เนี่ยไม่ทันใจพวกเราเลยจริง ๆนะคะ ก็หวังว่าค่ะถ้าจบเกมนี้ค่ะแล้วมาร์กกาซอเนี่ยกลับไปดูเทปการเล่นของตัวเขาเองแล้วจะเคลื่อนที่ให้ไวกว่านี้นิดนึงมันไม่ทันใจเลยจริง ๆ ยังดีนะคะเนี่ยที่วันนี้ทัพสำรองของ LA Lakers จะทำงานได้ดีกว่า Boston Celtics 35-15 ค่ะ วงในเนี่ยแน่นอนค่ะนำโดย Montrezl Harrell ส่วนวงนอกวันนี้นำโดยคาคูสมาที่ก็สร้างผลงานได้ค่อนข้างโอเค เกมวันนี้ค่ะทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้ดี ยื้อกันได้ดีจริงๆ แล้วก็เป็นเลบรอนเจมส์ค่ะในการ turnover ครั้งที่ 5 ทำให้ Boston Celtics เนี่ยตามเหลือแค่แต้มเดียว แล้วก็เป็นแอนโทนีเดวิสค่ะ ที่โดนเคมบาวอลเกอร์เนี่ยขโมยบอลไป โห โชคดีของแฟนๆ LA Lakers นะคะเนี่ยที่เคมบาวอลเกอร์เนี่ยพลาดไป Boston Celtics เนี่ยพลาดไป เป็นเกมที่ลุ้นหัวใจวายอีกเกมหนึ่งเลยค่ะ คว้าชัยชนะไปได้แบบเฉียดฉิวจริงๆ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้แอนโทนีเดวิส 27 แต้ม 14 rebound 2 assist field goal 44% เลบรอนเจมส์ 21 แต้ม 7 rebound 7 assist field goal 41.2% จบเกม LA Lakers เอาชนะ Boston Celtics แบบเฉียดฉิว 96-95
หลังจากจบเกมเนี่ยนะครับโค้ชแฟรงค์เวอร์เกิลเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงแอนโทนีเดวิสครับคล้ายๆอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับว่าการเล่นของแอนโทนีเดวิสเนี่ยมันมีผลกับ LA Lakers จริงๆนะครับที่ยามใดนะครับแอนโทนีเดวิสเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมบุกเกมรับแบบนี้เนี่ย LA Lakers ยากที่จะแพ้จริงๆครับการเล่นของเขาเต็มไปด้วยทักษะสูงจริงครับอย่างที่บอกเนี่ยนะครับว่าการยิงการข้ามการเคาะการเลี้ยงต่างๆเนี่ยในจุดนี้เนี่ยทำให้ตัวของเขาเนี่ยดูดีกว่ายานิสอันเทโทคุมโปจริงๆนะครับแม้ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยโอเคจะเป็นรองยานิสก็ตามเนี่ยแต่ทักษะการยิงระยะกลางการยิง3คะแนนเนี่ยเขาเหนือกว่ายานิสแบบเห็นได้ชัดเลยครับและในส่วนของเลบรอนเจมส์ในวันนี้ครับแม้ว่าผลงานของเขาเนี่ยจะไม่โดดเด่นไม่ร้อนแรงแถมมี turnover อีก5ครั้งเนี่ยถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานอันสูงส่งของตัวเองเนี่ยนะครับแต่โค้ชแบรดสตีเวนครับของ Boston Celtics เนี่ยเขาก็ยังคงเอ่ยปากชื่นชมนะครับบอกว่ามันน้อยมากๆนะครับที่จะมีคนเนี่ยดูแลร่างกายและยังมีมาตรฐานในการเล่นที่มันสูงขนาดนี้เนี่ยในวัย 36 ปีฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 18 เนี่ยมันน้อยจริงๆครับที่จะมีเกิดขึ้นได้แบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามชมเกมมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ยุค 90s มาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับแบรดสตีเวนที่พูดเลยครับการรักษาร่างกายการรักษามาตรฐานในการเล่นทุกอย่างของเลบรอนเจมส์เนี่ยแทบไม่มีมาก่อนเลยก็ว่าได้นะมันหายากจริงๆไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเนี่ยในจุดเรื่องการรักษาร่างกายของเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับจริงๆต้องยอมรับเลยและในเกมวันนี้ครับมีบางจังหวะครับที่ LA Lakers เนี่ยบุกขึ้นไปแต่สุดท้ายแล้วเป็นผู้เล่นของ Boston Celtics เองเนี่ยที่ไปปัดบอลยังไงก็ไม่รู้แล้วบอลมันลงห่วงข้างตัวเองไปเนี่ยครับถามว่าใครได้แต้ม
อ่าฮะ
คำตอบก็คือผู้เล่นของทีม LA Lakers ครับที่อยู่ใกล้ที่สุดใครก็ตามที่อยู่ใกล้ห่วงที่สุดในจังหวะที่ผู้เล่น Boston Celtics ปัดบอลเข้าห่วงตัวเองเนี่ยคนนั้นก็จะได้แต้มไปครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมวันนี้ครับ
ชัยชนะในวันนี้ค่ะทำให้พวกเขาหยุดสถิติการแพ้ติดต่อกันไว้แค่ 2 เกมเท่านั้น และตอนนี้เป็นอันดับ 3 ของฝั่งตะวันตกค่ะ เป็นรองยูทาห์แจ๊สแล้วก็ LA Clippers สำหรับเกมหน้าค่ะจะเจอกับ
ครับ
Atlanta Hawks นะคะวันอังคาร 7 โมงครึ่งและสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ ตารางอันดับในขณะนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับความมันของเกมวันนี้ระบายความมันของทุกคนค่ะ
โอ้สนุกมาก
ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
โอ้มันจริงครับ
ท้ายสุดนี้นะคะมุ่งหน้าสู่100,000 sub กด sub ด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์ด้วยครับ
ไอ้งงที่เราก็เป็นเมมันเนี่ยตรงกลางนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสูงๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA นึกถึง NBA แม่เนี่ยนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ